สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน แล้วก็สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็มาเจอกับครูแมวเช่นเคยค่ะ จากศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนนะคะ ชุมชนฟื้นนครร่มเกล้านะคะโซน10 เขตลาดกระบังของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเด็กๆเราจะมาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวนะคะ ในหน่วย หนาวกายใจอุ่นค่ะ วันนี้ครูแมวก็มีกิจกรรมดีๆมาให้เด็กๆอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นค่ะเด็กๆจ๋าเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนค่ะ ก่อนที่เรานะคะจะไปเต้นเพลงฤดูหนาวนะคะ เดี๋ยวเรามาวอร์มร่างกายกันก่อนค่ะเดี๋ยวตามครูแมวนะคะ เอามือจับเอวค่ะ อ่ะขยับขาก่อนเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ทีนี้เรามาจับไหล่ค่ะ หมุนไปด้านหน้านะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทีนี้ลงหัวเข่านะคะ จับหัวเข่าค่ะ หมุนค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 โอเคนะคะ อนุบาลหนึ่งจ้า พร้อมหรือยังคะ Are you ready? Yes. โอเคค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ
หนาวหนาวหนาวมาถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ยหนาวหนาวหนาวมาถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวจนสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวจนสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย หนาวหนาวหนาวมาถึงหน้าหนาวแม้มันหนาวใจสั่น หนาวโน่นหนาวนี่หนาวนั่นมันหนาวใจสั่นไม่รู้จะทำยังไง เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้ถ้าหนาวอีกทีต้องออกแรงว่องไว ตื่นเช้าต้องออกกำลังกายตื่นเช้าต้องออกกำลังกายแล้วทำงานไปจะหายหนาวเอ่ย
เป็นไงกันบ้างคะเด็กๆ เต้นตามครูแมวได้ทุกคนเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ เก็บภาพน่ารักน่ารักมาฝากคุณครูด้วยนะคะ และที่สำคัญนะคะ ย้ำกันทุกๆคลิปเลยนะคะ ในเรื่องของการดูแลตัวเองนะคะ จากโรคโควิด -19 นั่นเองค่ะ กินร้อนช้อนกลางนะคะ หน้ากากอนามัยนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างค่ะ เอาละค่ะเด็กๆจ๋า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ